สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็ ถึงเวลานะคะ เอาอาหารนก ไปเกี่ยวให้นกเหมือนเดิมนะคะ นี่อาหารก็อย่างนี้นะคะ คือเมย์ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่า เมย์รอให้หิมะมันหยุดตกหรือฝนมันหยุดตกนะคะ เมย์ก็จะเอาออกไปแขวนนะคะ ทุกคนก็คือนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เมย์จะเกี่ยวตรงแถวบริเวณบ้านเมย์นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยเวลาที่เมย์ไปเก็บเห็ดอะ เมย์ก็ จะเอาสิ่งนี้มันคืออาหารนกนะคะ เอาไปเติมตามจุดต่างๆที่เมย์เกี่ยวเอาไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้คือเมย์จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเมย์ทำยังไงเมย์เกี่ยวยังไงนะคะ นี่มันก็จะเป็นตะขอแบบนี้เห็นไหมอ่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเมย์สบายดีนะคะ ช่วงนี้ก็นี่เลยอ่ะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นตะของอๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งตอนที่เมย์ซื้อมาเนี่ยมันอันละสิบเก้าโคนนะคะ ส่วนอาหารนกกล่องเนี้ย กล่องเนี้ยค่ะ เนี่ย กล่องหนึ่งมันจะมียี่สิบชิ้นนะคะ มันเท่าไหร่เอง สี่สิบเก้าโคนนะคะ ซึ่งก็ ถามว่ามีกลิ่นไหมก็มีกลิ่นหอมๆของพืชนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่มามาใส่กันนี่ก็วิธีใส่ใส่อย่างนี้เลยนะ ดูนะอ่ะให้เห็นไกลๆนี่ค่ะ ก็จะแหกมันออกนี้นะคะ เพื่อเอาอาหารใส่นะคะ อ่ะดู นี่ตึงเข้าไปแล้วเห็นไหมคะ เมย์จะใส่ห่วงละสองลูกนะคะ นี่นกก็จะได้กินนะคะ ทุกคนอืม อุ๊บ นี่ค่ะ ทุกคนโอ้โห นี่ สองลูกนะคะ เมย์จะใส่อย่างนี้นี่ ห่วงที่หนึ่งเสร็จแล้วเนาะห่วงที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่ะ อันที่สองเมย์รู้สึกว่ามันจะหนักไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่แค่ลูกเดียวนะ นี่อุ๊ฟนี่ค่ะ นี่ได้มาแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ คิดว่าสองอันก็น่าจะดีนะอ่ะ เดี๋ยวเมย์จัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแขวนกันค่ะทุกคน นี่มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะทุกคนอ่ะ ใส่อีกลูกหนึ่งมันจะหนักไปไหมอ่ะเมย์เทียบก่อนนะคะ นี่ ลองใส่อย่างนี้ดูนะคะ นี่ก็คือ อาหารนกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแขวนกันค่ะทุกคนไป ไปดูตอนแขวนกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแขวนกันนะคะ ทุกคนนี่ นู่นจะไปแขวนตรงนู้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็ แถวๆบ้านเมย์เนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่าหิมะมันเริ่มละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็ตกใหม่นะทุกคนไม่ต้องดีใจอ่ะ เราก็มาถึงต้นไม้แล้วนะคะ และเมย์ก็จะแขวนเลยเนาะ เมย์จะแขวนไว้ประมาณนี้นะคะ จุดเก่า อืมเปลี่ยนจุดดีกว่าทุกคนอ่ะ เอาจุดนี้เนาะ นกจะได้กินง่ายๆนี่ค่ะ นี่ จะแขวนไว้อย่างนี้เลยนะคะ นกก็จะมากินนะ แต่อีกช่วงที่นกมากินอะเมย์ไม่ได้มาตามดูนะเมย์แขวนตรงนี้ดีกว่านี่ เห็นไหมคะ นี่วันนี้คือแบบแสงดีนะ แล้วไปอีกต้นหนึ่งค่ะ เมย์จะแขวนแถวบ้านเมย์นะคะ นี่ ไปอีกต้นหนึ่ง ตรงไหนดีนะ พยายามนี่ มุมนี้เลยค่ะ นี่ ชอบนะคะ ชอบอะไรแบบนี้อะ นกจะได้เห็นนะคะอ่ะให้เพื่อนๆได้ดูนี่ นี่เห็นไหมคะ อาหารนก เห็นกันชัดไหมคะทุกคนนี่คืออาหารนกนะที่เมย์แขวนเอาไว้ค่ะ เมย์ก็จะแขวนอย่างนี้นะคะ ตลอดเลย ถ้าเกิดหิมะมันละลายเมย์ก็จะเริ่มมาแขวนนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็ มีจุดแขวนเยอะหน่อยเพราะว่าตอนที่เมย์ไปเก็บเห็ดเมย์ก็จะเอาอีอาหารนกเนี่ยน่ะไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปแขวนนะคะ ทุกคน นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เมย์เอามาแขวน อันนี้จะมีสองอันค่ะ เพราะว่าต้นเนี้ยนกจะมาเกาะเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้เห็นชัดๆ แล้วเมย์จะแพนมาให้ดูทางนี้นะคะ ทุกคนดูภูเขาฝั่งนู้นน่ะ คือสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนโอ้เห็นไกลๆนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าวิธีการให้อะบางทีก็ ให้ได้หลายรูปแบบนะคะ สะดวกให้แบบไหนสบายใจแบบไหนก็ให้ไปนะคะ ส่วนตัวเมย์เมย์ชอบแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ การให้คือการแบ่งปันค่ะ ผู้ให้มีความสุขผู้รับก็อิ่มนะคะนี่ ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย